ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มาแล้ว
เลขที่ออก
ศูนย์อะไร เอาอีศูนย์อีกแล้ว
หกสี่สี่ หกสี่สี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มันคือ โอ้หกสี่สี่อันนี้ อันนี้หกสี่สี่
เลขที่ออก
สี่หกหก
หก สี่สี่ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขก็งาม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
โอ้หกศูนย์สี่
เลขที่ออก ศูนย์แปดห้า
ศูนย์อีหลีไหม
ศูนย์แปดห้าฟังอีกครั้งค่ะ
โอ้ยศูนย์แปดแปดได้เอ้
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์แปดห้า
ยอันนี้ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปด
ศูนย์แปดห้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
รุ่นเลขไทายแม่เฮา
เลขหน้า ก็ได้จบไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หมานบ่น้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เลขหน้าเลขท้ายกับ
สครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหกฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดหนึ่งหก ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อันนี้ก็ได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เออท้ายสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
มันออกแปดหนึ่งหก โอ้อันนี้แปดหกหนึ่ง ทั้งสองใบแปดหนึ่งหก
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
อ้าวแปดหนึ่งหกได้แล้วเด้อ้าวสองใบ
ห้า เก้า สอง
อ้าวเก้าสองเนี่ยเก้าสองปูมีรางวัลเนี่ยเก้าสองมีรางวัลนะ
ห้าเก้าสอง
แม่กู้แม่กู้
เจวันเนาะค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสอง
เยี่ยมได้แล้วสองใบได้เยี่ยม
รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
วัน
มันกลับกัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
มันมีแต่หก หกเก้าสองเนาะตัวก็เหมือน
เจวันเฮงแล้วเนาะสองใบค่ะพี่น้องเอฟ
โอ้โห มี
ซี ค่ะ
ป้าหกเก้าสองแม่ตังว่าหลาย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
มักได้หกหนึ่งหนึ่งหกปูว่าเนาะ
ป้าแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ให้นาคน้อย
หก
หลักที่
กินเนาะ
เก้าสอง
สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสอง
วันที่สิบหกเนาะ
มีแต่หกเก้าสองวัน
ตัวค่ะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะก็คือ
ของวันนั้นเห็นอยู่เก้าสอง
เก้าสองกูเอ้ยเดี๋ยวผม
คุณสรัญยูวินัยพานิชค่ะหรือคุณไอซ์สรัญยูนะคะนักร้องนักแสดงซึ่งเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ
เอ้ ยแม่ได้แล้วนี่ สองใบอันนี้แปดพัน อันนี้มาโซ่ไป
และหลัก สิบนะคะ
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนี่
คือคุณพีชูศรีค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิ
เดี๋ยวลองที่หลังๆกูว่า
แปดหนึ่งหกค่ะ
สารสนเทศค่ะ
ไม่ไม่
ใช่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสอง
อันนั้นบอก
เนี่ยเนี่ยฝาห้องตัว
ตัว
เอกเลขตัวเอก
นี้ก็ได้ดอก ฝาห้องตัวมันถือจังๆเลย
ท้ายสามตัวค่ะคุณไอ
เก้า ฝาห้องตอนเก้าศูนย์เดี
อันนี้ยัง
เก้าสองออกไปเรื่อยแต่เก้าศูนย์
เรียกเลขท้ายสามตัวสุดท้ายยังก่อน
เก้าห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองถูกอยู่ไหม
อันนี้จะต้อง
เก้า ค่ะมาลุ้นเลขท้ายสองตัวน้ำกันเนาะค่ะ
รางวัลเลขท้ายสองตัว
นาทีระทึก
งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ห้านาทีระทึกใจกำลังมาครับ
เลขที่ออก
เก้า
สา
ห้าศูนย์ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แม่ แม่ตะเคียนอัน
ก็เลย
ห้า
นี้เอาไปเจ็ดสิบห้าน่ะ
เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะ
เออแม่นี่ดี
ก็หาเจ็ดศูนย์มึงนี่ละ
เลขท้ายสองตัว
ห้าเจ็ด
นี่
งวดวันที่
โอ้
บอกแล้วแม่ตะเคียนน้ำแดงห้าขวด
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออ
เออห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ผ้าแดงเจ็ดผืนห้าเจ็ด
ห้า
ห้าเจ็ด
โอ้ย
แม่นี่ดีห้า
จำได้ว่า
แม่นแม่น
มันบอกหนึ่งห้าเจ็ดน่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัล
ห้าเจ็ด
ที่ปูบอก
เลขท้าย
นี่หา
กันน่ะ
สามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัว
เห็นบ่แม่ไปเฮ็ดแต่หาอยู่นะแม่ตะเคียนห้าเจ็ด
ป้าบอกเอฟซีทั้งหลายให้ซื้อตัวนี้
ออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ
ห้าเจ็ด
ได้
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
เอาอันนี้แล้วเรียงรถ
ป้าพี่ชาติชายแล้วเก็บเงินได้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
บัดนี้ปูบอกว่าอย่าลืมนะน้ำแดงอ่ะนะเป็นยังขึ้นยำน้ำแดงก็เป็นเนาะ
เอ้ยปิดแต่หาเจ็ด
น้ำแดงห้าขวด พวกอันผ้าแดงเจ็ดผืน
พวงมาลัยไม่เอา
พวงมาลัยห้ามไปรวม
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ห้ามไปรวมพร้อมได้ไหมพวงมาลัย
แม่นแล้วแยกกัน
ไม่แยกแล้วไปรวม
ห้าเจ็ด
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ห้าเจ็ดผืนน้ำแดงห้าขวดมาทอง แม่ แม่ไปยืนเว้นแม่ก็เฮ็ด
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
ไอเย็น
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งเด้
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้า
อ
โอ้ยบังดูแม่
หน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออก
มันขา
ซื้อแต่เจ็ดหาหาเจ็ดได้ไป
รางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด
คือบ่ได้เนาะ
อ้าวเจวันเฮงอีกแล้วค่ะ
อันนี้ซื้อเจ็ดหาหลายหมดค่ะเพราะว่ามักเจ็ดหา
ค่ะเอามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งน้องกันเนาะค่ะ
ไปซื้อเจ็ดหาหลายหมดเจ็ดแตงโม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอแจ้งให้
ค่ะ
บอกเอฟ
ทราบว่า
ซีอยู่
ในเขตกรุงเทพ
ได้อยู่ดอก
เพราะว่าผ่าแดงเนาะค่ะเนาะ
และจังหวัดนนทบุรี
ไป
ปู
นะคะท่าน
ซื้อได้
ย่ำเนาะ
สามารถซื้อ
ก็ได้
ค่ะ
สลากผ่านโครงการสลากแปดสิบได้นะคะซึ่งจะมีทั้งสิ้นจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดแห่งค่ะโดยจ่ายผ่าน
ผ่าแดงก็บันย่ำให้วันออกมาให้ได้ไปซื้อน้ำมาค่ะอัน น้ำแดงมาหาขวด
บ่มี
จำไว้ได้เน่าคอยบัว
แอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ดูที่ตั้งจุดจำหน่ายได้ที่ดับเบิลยู
ห้า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เจ แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือแอปพลิเคชัน เจ แอล โอ Lottery Official ค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ศูนย์สองห้าสอง
บอกบ้านเลขที่อันนี้สามหกศูนย์นั่นเอง
แปด เก้า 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 ค่ะ
ค่ะก็เป็นบ้านเลขที่ของแม่ครู่เนาะค่ะห้าเจ็ดค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
พญานาคเจ็ดเศียร
ซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนาย
ข้างละห้าสิบเมตร
นั่นตัว
เจริญรัตน์วิไลลักษณ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้นะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา
บ้านเลขที่แม่ครู่เขาเต็มๆเนาะค่ะเนาะห้าเจ็ดค่ะ
ครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะ
หาเอรางวัลที่หนึ่ง ว่าแล้วมันต้องกลับหน้ากลับหลัง
นายพีชูศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ไปไหนเด้หกเก้าสองวันนี้ฮะมิตรหาเก้า
บ้าน บ้าน
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะนายปริญญาเพชร
มิตรหาเก้าสอง หาเจ็ด
เพ็ญภัยรัตน์กุลนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะ ท่านประธานเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันค่ะผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนายชวริตบุญยภูสิทธิ์ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เจ็ดถ่ายสามตัวเสียดายเด้มาหา มันอีกเป็นศูนย์แปดสี่ แปด
เอาหันจะอ้าเมีย
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ
เตรียมรับทรัพย์เลย
เด็กห้องเจ้า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ถือได้ถือ
หาเจ็ดเจ็ดหา
แล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะ
ลืมมาเจะของซื้อไว้อยู่ไส
นายพินโยอินทรภักดิ์
เขาว่ามีแพ้วจะคนเนาะ
ผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาย่อหน่อย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
คนเราจะเรียกบ้านนี่ก็ได้เนาะบ้าน
แม่หนูก็ยังบอกว่า
เรียกแบบเรียกเรียกว่ามีหารักหาเขาเต็มรักหา
แม่บัดครูบอกว่าไงรู้บ่ ครูบอกว่าอันอันกลับมารถแดงจอดอยู่เฮียนน่ะ
ห้ากับสี่
ห้าเจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
ได้ลูกบอลประจำหลักแสน
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์น่ะ
ก็เลขโรตีโยนต้นตะเคียนอันนี้ต้นที่หาเจ็ด
ค่ะ กรรมการท่านต่อไปนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสี่
เตรียมเลย
แม่น
ค่ะ
มาว่าได้ลง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะนาย
ปูบอกเนาะปูย้ำแล้วย้ำอีกอยู่เนาะ
อาดบาทเลขที่ครับ
สามารถภาสุทธิเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการส่วนระบบการ
ฝันเห็นบ้านพอดีเลย
ยังเขาเห็นบ้านนี่มันเลยออกครับ
ปกครองท้องที่สำนักบริหารการปกครองท้องที่ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
จะ เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ไปแล้วสัมผัสตั้งหลายรอบว่าฝันบ่ฝันบ่อยู่
เขาไม่ได้เตรียมใจ
แม่ยายกับยูโอของแม่
เพราะว่าบ่เคยได้
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนายสรัญโยวินัยพานิชนะคะหรือคุณไอซ์รัญโยค่ะนักร้องนักแสดงจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
กำลัง เงียบ กำลัง
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ และเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ้าวเตรียมรุ่นกันเนาะค่ะ
เลขที่ออก
ให้ได้ห่วงเด้อปูเอ้ย
ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด
เก้า
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดแม่ป้า
เก้าเจ็ดตัวเทียมละ
ป้าแม่ห้าเก้าเจ็ดสามตัวแล้วแม่
ห้าเก้าเจ็ดบ่
เต็มเต็ม
ห้า เก้าเจ็ดสามตัวแล้วแม่
ตัวเลย
สามตัวเลยครับ
สามเก้าเจ็ด
แตกแล้วแตกแล้ว
ยัง
แตกแล้วแตกแล้ว
จำได้ไหมพระสังกระจายอะแม่พระสังกระจายเก้าพญานาคเจ็ดที่หนูตีน่ะ
ศูนย์เก้า
เอาตีมาเศร้าดีๆแล้วแล้วอยู่
สร้างรักเห็นอยู่ว่าปูนไหม
ห้าเก้าเจ็ด
เต็มเต็มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมโอ้
ห้าเก้าเจ็ด
เต็มเต็มครับผม
โอ้ ย
ไป
ขอบคุณเก้าเจ็ดนะครับผม
สร้างรักเห็นอยู่กับปูนประธานนี้
อ่า
แม่นโตกันผู้บอกกันผู้ใดก็ย้ายย้ายแล้วเฮ็ดบายสีมาน่ะให้อายุเก้าสิบเจ็ดปี
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
กระดอกกุหลาบอันนี้ ดอกกุหลาบพ่อเสียเก้าสิบเจ็ดดอก
เออ
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
จำได้ว่าดอกกุหลาบเก้าสิบเจ็ดดอก
และรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
ใจอยู่
อันนี้นั่งก็ก้อยเอาดอกกุหลาบไม่พอเก้าสิบเก้าดอกพ่อเสียเก้าสิบเจ็ดดอก
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เมียนบ่ดอก แม่นั่นอาญาเลยเก้าเจ็ดผู้บอกเก้าเจ็ดอันอันบอกกันย้ายอันเฮ็ดบายสีได้หลายแล้วเรา
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับ และช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาทวนรางวัลที่เพิ่งได้ออกไปเมื่อสักครู่ว่ามีรางวัลอะไรกันบ้างครับ
แต่ว่ามันเป็นเลขบน เก้าเจ็ดไปหาซื้อว่ากัน
เต็มเต็ม
นำคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของ
ได้
โอ้ยผมลงลงแล้วลงอีกมือสองเก้าเจ็ด
รางวัลที่สองกันก่อนครับรางวัลที่สองมีห้ารางวัลนะครับครั้งที่หนึ่งคือหนึ่งหกห้าเจ็ดสามสี่ครั้งที่สอง
โอเคได้เลยแสนห้า อ่า
ว่าตัวนั้นเลย
เจ็ดหกห้าเก้าเจ็ดหก
ดีใจว่าตัวนั้นเลย
โอ้ยเอาหารักมัน
ครั้งที่สามหกสามเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด
รางวัลที่หนึ่งสิลั่น
เมียหาเก้าเจ็ดได้แม่
ครั้งที่สี่ห้าแปดห้าสี่แปดศูนย์ครั้งที่ห้าศูนย์สามศูนย์สี่สามศูนย์ครับ
เดี๋ยวจะหากัน อันนี้สี่เก้าเจ็ด โอ้ยมีบ่ละ
โอ้
และรางวัลเลขหน้าสามตัวมีสองรางวัลนะครับ
ยหาเก้าเจ็ด
ไม่ได้มัน
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งคือหกสี่สี่หกสี่
แม่ถือมาเมื่อเช้านี่ละ กูว่า กู
แม่
สี่
ว่าเอา
ว่าเอาทีมเอาทีม
เอาไปทิมทิม
ครั้งที่ศูนย์แปด
เอาทีมให้นี่ปู
กันละ
ห้าศูนย์แปดห้ารางวัลเลขท้ายสาม
เก้าเจ็ดอ่ะเนาะ
นายปู
ตัวสองรางวัลเช่นเดียวกันครับ
ถึงได้อยู่
แม่ถือออกมาเมื่อเช้านี่เราเราบอกยายบายสี
ครั้งที่หนึ่งแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหก
แม่บายสีได้เยอะ
ครั้งที่สองห้าเก้าสองห้าเก้าสองรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอ้ยเก้าเจ็ดบังดู
เต็มเต็ม
มีหนึ่งรางวัลครับเลขที่ออกคือห้าเจ็ดห้าเจ็ดและรางวัลที่หนึ่ง
ว่าอยู่สื่อแตน
ห้าเก้าเจ็ด
ว่าอยู่
เจ็ด
เอฟซีคือสิได้เหมือน
แม่
กุมภาพันธ์ซึ่ง
บัดเนี่ยทั่วโลกเลยบัดนี้
ปูบอกตั้งแต่ตอนเห็นบ้านรถต่ำต้นไม้เขาทั้งเลย
เลขที่ออกคือศูนย์เก้าแปด
เดี๋ยว
ห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้าเห็นบ้านที่หนูบอกเจ็ดหนึ่งเก้าน่ะ
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้า
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่าน
ในรถต่ำต้นไม้
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด
อีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมอยู่กับกรรมการท่านหนึ่งครับเป็นผู้แทนสื่อมวลชนคุณ
รถต่ำต้นไม้เขาเลยเห็นบอก
เอาขอกับ
ไอซ์
ซับไปซับ
ตีตี
ของเรา
มา
ตีกับเจ้ายืนดีที่ไว้ว่านั่นอันนี้ก็
นั่นเองเป็นกรรมการวันนี้ และวันนี้ขึ้นไปหมุนวงล้อด้านบนด้วยคุณไอซ์สวัสดีครับครับ
อันอันเก้าสิบเจ็ดนะเก้า
สร้างบ่เอาสร้างเอาแต่เจ็ดเก้าแม่เอาแต่เก้า
วันนี้มาเป็นกรรมการได้หมุนวงล้อด้วยครับ
แม่บูชา
เจ็ดเพื่อนเอา
วันนี้
พระ
มาซื้อ
สงสัยเป็น
สิบเจ็ด
เก้าเจ็ด
ยังไงบ้างครับโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่มาเตรียมตัวเลยครับคือทางเจ้าหน้าที่
เป็นบ่แล้วก็ยังก็วัน อันนั้นอันนั้นเก้าสิบเก้าดอกไม้เก้าสิบเก้าเอามาใส่เก้ากับเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่
แม่ มือเสาอีเด้